สวัสดีค่ะ ดารากอสซิบมาแล้วค่ะ เจ้าหน้าที่งงตาแตกหลังก้อยศรัณย่าวอล์กอินฉีดวัคซีนบอกอายุ 62 ตกใจ 62 จริงหรอ นักร้องเสียงดีอีกคนของวงการบันเทิงที่มีชื่อเสียงโด่งดังอย่างมาก ก้อยศรัณย่า ส่งเสริมสวัสดิ์ แม้ปัจจุบันจะเข้าวัยเลข 6 แล้ว แต่ยังสวยฉ่ำร้องเพลงเพราะเหมือนเดิมเลยล่ะค่ะ ล่าสุดผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งได้เผยแพร่คลิปก้อยศรัณย่าเข้ารับวัคซีนโควิด-19 ที่ SCB สร้างความตกอกตกใจให้ผู้พบเห็นไม่น้อยเลยล่ะค่ะ โดยผู้โพสต์ระบุว่า ก้อยศรัณย่า ส่งเสริมสวัสดิ์มาฉีดวัคซีนที่ SCB น้องที่จุดแรกตกใจบอกว่าเฉพาะ 60 ปีขึ้นไป พอเธอบอกว่าอายุ 62 ปีเท่านั้นแหละ เจ้าหน้าที่เลยขอให้ร้องเพลงให้ฟัง ระหว่างสังเกตอาการ 30 นาทีค่ะ งานนี้ไม่เฉพาะคนในพื้นที่เท่านั้นที่ตกอกตกใจ เพราะแฟนเพลงในโลกออนไลน์หลายคนก็ต้องขยี้ตากันรัวๆเลยละจ้า โดยมีคนเข้ามาคอมเมนต์มากมาย อาทิ คล้ายๆว่าอายุจะมากกว่าพี่เบิร์ดแล้วด้วยครับ ศรัณย่าเกิดสิงหา 2501 เบิร์ดธงชัยเกิดธันวา 2501 พี่เขาใส่กางเกงด้วย จำได้ว่าสมัยนั้นคอสตูมให้ใส่แต่กระโปรง ดูไม่ออกเลยล่ะค่ะว่า 60 กว่าแล้วยังดูอ่อนเยาว์อยู่เลย เหมือน 40 กว่า น่ารักมากค่ะ ชอบเพลงของพี่เขามาก หน้าอ่อนวัยมากๆเลยค่ะ ยังจำเพลงตอนเด็กๆที่ฟังได้เลย อยู่นานๆได้ไหม ศรัณย่า ส่งเสริมสวัสดิ์มาฉีดวัคซีนที่ SCB เหลือเชื่อว่าอายุ 62 แล้ว รูปร่างดีเสียงยังดีอยู่เลยค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากที่นี่ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของช่องดารากอสซิบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ